เมื่อกี้คอนเสิร์ตอะไรสตริงเอาเอาคอนเสิร์ตลูกทุ่งบ้าง
ลูกทุ่งอ่ะ
อ่าเอาเปิดคอนเสิร์ตลูกทุ่งมาทีนี้เอา
เปลี่ยนไม่ได้เหรอพรุ่งนี้ลูกทุ่งอะไรร้องเป็น เอาเพลงที่ข้าตามตามที่ชอบดีกว่า
เอาตายเอาละทายก็ได้เอา
ไปร้องเองเถอะ
<laughs> แหมถ้าร้องเองได้ก็ร้องแล้วเนี่ย
บอกบอกเขาให้ร้องเองเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวบอกคุณอาร์มสุดน้ำไปดิ
โอ้ย
การ
คุณอาร์มคุณอาร์มเสิร์ฟน้ำได้คุณอาร์มเขาไม่ว่าง เออ
เอาอะไรอีก เอาเพลงอันนี้เพลงเพลงอะไรเพลงผู้หญิงอะปานธนพรไหมคืนเขา เมื่อเธอไม่ใช่ของเราคืนเขาไป
เอาบอกว่าคอนเสิร์ตสตริงมันจบแล้วเดี๋ยวคอนเสิร์ตลูกทุ่ง
ใครอยากร้องเพลงมาตรายี่สิบเอ็ดแล้วไง
มาตรายี่สิบเอ็ด
อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับ กระจกร้าวสิบสองไหม เอาอะไรนะเพลงเฉลิมพลนะ
เอาเอาแล้วแต่
จะจะร้องตามนะ
แล้วไม่ร้องแต่เงียบแต่เงียบเลย
ตามใจแม่ร้องไม่เป็นเอาเพลงใหม่ดีกว่า
เอาเพลงใหม่เอา
เอาเพลงลูกทุ่งสากลก็ได้เอาเพลงมนูนเอาเพลงอัลบั้มที่คนยังไม่ออกอ่ะ
เอาแล้วแต่
โอเคต่ออะไร ไหนเพลงอะไร
เอาเพลงฝรั่งได้
มันดอกนะ
อ่าโมเดิร์นด็อก <laughs>
ไม่เป็น ร้องฝรั่งไม่เป็น แย่ ร้องฝรั่งไม่เป็น
เอาเอาลำวงดีกว่าเอาลำวงเอา
เจ้าร้องขึ้นมาเขาร้อง
ออสคอมโบ
เขาบอกเป็นเจ้าหญิง
ลำวงย้อนยุคอ่ะ
ร้องไม่เป็น ไอ้หมอลำลูกทุ่งไม่เป็นเลย
ไม่
พูดยังไม่ได้
ไม่ใช่เอาเอาลำวงย้อนยุคอ่ะที่เขาร้องกันนะ สาวบางโพอ่ะ
ผมพูดไม่ได้เลย
เหลือไม่ได้เลยไม่เคยเต้นลำวงย้อนยุคหรอ
ไม่เป็นเลย เอาเพลงนี้ดีกว่าสาวลำวงนะสาวบางโพนะ
เอาแล้วแต่
เจ้าร้องเฉลิมพลเป็นไหมล่ะ
ฮะ
อ๋อนี่อีสานนี่นี่นี่ร้องยัง อันนี้ไงเฉลิมพลที่ขอเพลงอะไร สาวบางโพนั้นโก้จริงๆเอาแล้วอะไร
เออนี่แหละลำวงย้อนยุคที่บ้านเขา
มันร้องว่าไงอ่ะ
ชอบร้องสาวบางโพ
มึงเนี่ยขนาดร้องเป็นยังจะมาบอกกูร้อง สาวบาง
นักร้องคนนี้ไม่ไหวนักร้องคนนี้
เอาเพลงอะไรอีก
ร้องตามใจตัวเองเลย
ตามใจแม่เจ้าสลา
อ้าว ไปนู่นแล้ว
ค่อยร้องไม่ได้ผู้มันเลี้ยงลูกมาผู้มันว่าหนองใหญ่
อ้าว
แล้วอะไรอีกวะ เอาอะไรอีกอะบอกมา เอาเพลงสตริงนี่
นักร้องไม่เตรียมเพลงมาเลย
ทุ่งสากลน่ะ
อ่าแล้วแต่
เอาไปเมื่อกี้ให้จบดิ
อ่า
ปากกาแล้วปวดท้อง ไอ้บอกว่าโดนตัวพี่เลย โอ้ยแต่เดี๋ยวจะบอกเราชื่อเพลงอะไรอ่ะ โดนสามสิบแปดนาทีแล้วนะอืม
อ่า
เพลงอะไรอีกไปนะ เอาอะไรอีกน้องไปแล้วเสริมพล บางโพไปแล้วเอาเราใจไหม
แล้วแต่
เจ้าอันนี้อีสาน
แล้วแต่
เจ้าหาคิดต้องหาคิดเพลงกระจกล้างออกให้ก่อนเลยเพลงอะไรแล้วอ่ะ
แล้วแต่
โอ้ย ไม่ให้ล็อกอ่ะ
แล้วแต่
ไม่ให้ล็อกกระจกร้าวไม่ต้องเลย คิดว่าอย่างไรเพลงเนาะ กระจกร้าวอ่ะ
แล้วแต่
ร้องไม่เป็นสักเพลงเอาเอางี้ พุ่มพวงเอาเพลงอะไรน้ำตาเมียซาอุแล้ว
แล้ว แล้วแต่
ตั้งแต่เป็นสาวจนกลายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันได้หน้าตบฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดีพาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ดูสิ เสียบหูก็ตั้งไว้หดแล้วเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกทีตกใจตื่นมาสนี่แม่เสียได้จังเว้ยเสียได้จัง จันละจันละจันนี่เสียหล่อดีมีแฟนหรือยังเหมือนผมอยู่ ไอ้อยู่วงคนใจที่ยังเสียจะวงออก
โอ้ท่านผู้ชมท่านผู้ชม
ไม่น่าไป ไปแล้ว
ท่านผู้ชมไม่อยากจะฟังแล้วไปนั่งเล่นแล้ว
ไม่ไม่ได้ต้องฟังหรอก
ไปฟังได้ไงดูดิน่ะน่ะ น่ะโอ้ตบมือยังตบมือยัง
ยังไงอีกเพลง
ท่านผู้ชม
เอาจริงนี่นี่
อืมเมื่อกี้นั่งฟังอยู่ดีนะ
โบลักสีดำตลอด
โอ้
โบลักสีดำตลอดจำได้คิดฮอดอยู่ในความจำโบโซละโบลักสีดำโบโซละโบลักสีดำบ่จดบ่จำคนบ่จริงใจ
พอนักร้องมั่วเลยเป็นเล่นกันเองเลย อืม
เอาเพลงไปนะเออ นิ้วนะ รู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ไหว ไปไปดู แล้วก็อะไรวะ ฟังไปทำ ทำความสะอาดให้ อีกหลังยังไม่เสร็จนะของผู้ชาย สามหลังละ ไปกวาดก็เอ้ยลูกไปทำให้เหรอ จะเอาแค่โฟมโฟม โฟมแล้วมันขายก่อนซื้อในโฟมนะ ซื้อเล่นที่ไหนอะ
อะไร
ชี้ดูกันเนี่ย เขารับแบบนี้ห้าแล้วเหรอ
สมจิตเป็นลูกชายสองคนเหรอ
ผู้ชายกับผู้หญิง
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายผู้หญิง
อยู่กับร้านต้า
อายุเท่าไหร่แล้ว ผู้ชายเท่าไหร่
เก้าแล้ว
ผู้ชายสิบเก้า
โอ้สี่สี่สิบสี่เก้าแล้วเก้าขวบ
สี่เก้า
ผู้ชายอายุสี่สิบเก้าเหรอ
ประมาณอะไรสิบสิบสองมั้ง
เฮ้ย
อ๋อลูกชายคนนี้
โอ้
สิบสองแล้วก็ผู้หญิงประมาณแปดขวบ
แปดขวบ
แปดขวบ
มันชื่อน้องนนท์กับอะไร
ชื่ออะไรชื่ออะไร ลูก
ไอ้ฟ้ากับนนท์นะมั้ง
ลูกลูกชาย
อืม
ลูกชายชื่อฟ้าเหรอ
ใช่
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
โอ้ ลูกชายชื่อนนท์
รู้ก็เรื่องของเจ้าเขาไม่รู้แต่บอกมีลูก
อ่ะเมื่อกี้บอกว่ามีลูกอยู่
สมจิตมีลูกแต่ว่าค่อยว่าเป็น
เนอะ
อืมมาอะไรนี่
นี่ขนมใครเนี่ย ของแอมเหรอ กินได้ไหม
กินได้
อิ๋ว
อ้าวให้ป้าให้ป้าสมจิตดิ
ไม่ไม่ไม่ของน้องอิ๋วแล้วมึงเกี่ยวอะไรนะ
เออ
เออน้องอิ๋ว
เออ
อย่าไปปล่อยออกให้พวกมันดิ
เออ
น้องอิ๋วมาเต้น
โอ้โหเต้นนะ
อืม
เงินสี่สิบถึงได้ไง
<laughs>
อิ๋วเต้นละยี่สิบยี่สิบ กินได้ยัง
นี่ตัวตัวตัวเท่าลูกสมจิตเลยนี่ใช่ไหมตัวเท่ากันไหม
นี่แหละน้องนนท์ตัวยาวๆสูง
เออเออ
เนี่ยคู่ครองมันสองคนนั่น
เออ
อ้างกับตามตามนี่ตามพูดประกาศไม่หรอกเวลาพูด
เออ
เออ
ป้อนน้องอิ๋วดีกว่า
เออป้อนน้องอิ๋ว
เออป้อนป้อน
วันนี้ยี่สิบน้องอิ๋ววันนี้
มา ป้อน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 ลูกสาว
ยี่สิบไปยี่สิบที่เราร้องเพลงยี่สิบอ่ะ
อ่า
น้องอะไรวะ
เอาน้องอิ๋วยังยังยังไม่หวัดดีป้าสมจิตเลย
อ๋อม
อ๋อมากินขนมเร็วๆอย่าเพิ่งกินเนี่ยเอ้า
เออ
พี่มานะ
ไม่กิน <laughs> เนี่ยอะไร
เพราะเขาอยากกิน
ไม่กินไม่กิน
เรียกว่า
กินเถอะ
ขันเก้าให้ลองออก
นะ
อะไรนะเจ๊เหรอ
น้อง
น้องออมน้องออม
น้องอ๋อม
อ๋อม
น้องออม
เดี๋ยวพ่อพาเข้าบ้านแล้วกันเนี่ยไอ้ละลา
อืม
อือหือ
องคลองหน่อยก็ บ้านอยู่ไหนอ่ะ
บ้านอยู่ไหนลูกอยู่อยู่ไหนลูก
อยู่
อ่าน้องอิ๋วบอกบอกป้าดิ
เดี๋ยวพี่พี่ชายอยู่อยู่ตรงซ้ายมั้ง
อืม
น่ารักไหม
แล้วนี่บอกซื้อโฟมมาฝากไม่ซื้อ
ก็วันนั้น
บอกไม่เอา
สมจิตบอกว่าไม่เอาไงแม่ก็เลยว่าเออเดี๋ยวไปซื้อเองว่าอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
เซเว่นเหรอ
ก็ไม่มีตังค์ก็จะต้องกลับ
เออเซเว่นน่ะ
อ๋อ
บางบานหนึ่ง
เหรอ
ตังค์ไม่ใช้ก่อนใช่ไหม
อ๋อ เหรอ
นี่กูว่ากลับมานี่ไม่ได้แน่เพราะยังทานก็เพิ่งออกไปอันเดียวเนาะอันนั้นก็ไม่ได้ไปซื้อออกให้เขาแต่เย็นนี้คงว่าใบยี่สิบคงมีนะกับเจ้า
เหรอ อืม อ๋อ เออเอาจ้ะจ้ะจ้ะ
ไว้ใช้ก่อนนะ
จ้ะ
ให้เท่าไหร่อ่ะพูดให้เขาจะได้ยินเลย
พูดให้ใครได้ยินอ่ะ
โลกทั้งโลกอ่ะทั้ง
ลูก
โลกทั้งโลก
ผู้ชายทั้งร้านยังคำบางบัวทองอ่ะ
สี่สิบบาทโลกดีไหมดีไหม
เออได้ ได้ถูกต้อง
โอ้
<laughs> พูดอะไร
ให้สี่สิบบาทไหมล่ะ
ใช่เขาบอกว่าบอกโลกเลยว่าจะให้เงินเขาเท่าไหร่
ไม่ไม่ไม่ฟังที่จะสั่งของให้เนี่ย
อ๋อ
โลกให้สี่สิบบาทโลก
แล้ววันไหนจะมาจะได้ออกมารอ
วันไหนจะมาเหรอ
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าอืม
น้องอิ๋วไม่มาน้องอิ๋วพักก่อนเลยนะอิ๋วนะ
<laughs> เดี๋ยวน้องอิ๋วปิดเทอมแล้ว
อิ๋วเธอ
จ้ะวันที่สี่ก็ปิดเทอมแล้ว
สมจิตสมจิตนะถ้าชอบ
อิ๋วจะเข้าบ้านไปไหนตรงตลาดนะของเก่านะ
อืม
อยู่ในไหนซอยไหน
ตะกิ๊บน้องอิ๋วสวยป่ะ
ด่าพี่บอยไหม
น้องน้องอิ๋วตะกิ๊บสวย
สมจิตชอบน้องอิ๋วไหม
ทำไมบอกทำไมให้พี่เล็กน้อยจังสี่สิบบาท
เออ เออ
เจ้าอ่ะ ไม่มีตังค์นะ ไม่แล้วโฟมอ่ะ ไม่มีโฟมล้างหน้าออกไปซื้อนี่ได้ไหม้ไปใกล้อ่ะ
โอ้ โอ อืม
ยี่สิบบาทเองหรือเปล่า มันไม่มีใช้เนี่ยเมื่อกี้ขอคนเขาซื้อออกไม่ได้ดิ กินของก็ไม่ได้หมูก็ยังไม่ลั่นลงมาใจร้ายไหมถ้าใครปล่อยให้
อ๋อ
เออ
หมูอ่ะนะ ถ้า
อืม
หน้าเป็นไรหน้าหน้าเป็นไรไหมอ่ะตรงนี้
กันเจ้าเจ้า สิวมันเป็นผื่น
จิ๋วสิว
ไม่ใช่ดำๆหน้าดำๆอะ
ของเจ้าคุณคนใช้ไม่ได้วางไว้ไม่ได้ใช้สักคน
โอ
นะ
ป้ายมั้นเถอะ
แกะสิวสิ
แต่เมื่อกี้สอง
ไหนไม่ เมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าขนมแบบนี้ไม่ค่อยชอบ
แฟนเออไม่ฟังนะ เอาอยู่ แฟนตองบอกจะซื้อมาให้ไม่รู้
ยิ่งกินก็ยิ่งอร่อยนะเออยิ่งกินมันก็ยิ่งมัน
เทียบ ปากพูดไม่ค่อยชอบนะ
เออแม่อามกินหมด
ไม่เอาไม่เอาเราไม่เราไม่กินกับแกบเราไม่
แม่อามกินหมดเลย
แล้วเพลงอะไรเอาเพลงอะไร
กินกับแกบ นะเอาเพลงนะ
กินข้าวอันนี้เพลงอะไรคะ
ไม่ไม่รู้ถามน้องอิ๋วดิถามน้องอิ๋วดิ
อิ๋วจะเอาเพลงอะไรกันดีวันเนี้ย
อยู่ เวลากินอ่ะน้องน้องอ๋อมมากินให้ถูกกินของเราอยู่มันได้กินอ่ะ
เออกินเลยกินเลยเออ
เชื่อกูไม่เจ็บ อิ๋วกินยังไม่กินข้าวมานี่เร็วเอา
อันนี้น้องอิ๋วนู่นน้องอ๋อม
น้องอ๋อม
อืมอย่าสับสน
วันนี้ไม่ไปโรงเรียนไง
วันนี้ไปที่ไหนวันนี้วันหยุดชดเชย วันนี้วันจันทร์หยุดชดเชย
แล้วกลับไหนก่อนกรุงเทพสารคาม
อืม สารคามบ้านอยู่เนี่ยจะไปกลับทำไมสารคามอ่ะ
น้องอิ๋วต้องตอบว่าบ้านอยู่ไหนไม่กลับถึงบ้านนะ
น้องอิ๋วถามบอกป้าสมจิตที่บ้านอยู่ไหน
แล้วกลับไปไหน
บ้านหนูอยู่ที่ไหนเอาลุกอ่ะบอกเลยบอกดิ
ภาษาที่แปดหรือเปล่า
บอกดิ บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ที่ไหน
ประเทศลาวไปเที่ยวกับเวทเนี่ย อ๋อเมา
น้องอิ๋วจำจำได้ว่าบ้านหนูอยู่ไหน
ไม่แล้วอยากได้โฟมอ่ะไม่ไม่ให้สักกล่องสองร้อยไปร้อย
ฮะ เอ้า หนูเรียนที่ไหนอะ
แต่ว่า
ปากท่อแล้วหนูเป็นคนจังหวัดอะไร หนูเป็นคนที่ไหน
ถามบอกตานั่นดู
ฮะ อ่าเดี๋ยวป้าสมจิตจะหอมแก้มแล้ว
สระบุรี ตรงหมอเพชรนี่แหละ ลุมพินี ไม่รู้อีกโรงเรียนอยู่ไหน
ปากท่อ
โรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ดคมสันหรือเปล่า นี่เหรอเอ๊ะอยากได้โฟมทำไมไม่พักไปที่โฟมไม่ให้ก่อนนะ ลองหมูไปเลย
ยังตอนนี้กี่โมงเอง
ทางลงมึงไหม บรีบมานะ
สมจิตวันนี้กินข้าวกับอะไร กินข้าวกับอะไรวันนี้
นี่ไงแกงฟักทอง
ฟักทองฟักทองใคร ฟักทองเฮียนัท
ที่มีแมวใครอยู่
<laughs> สมจิตหน้าไหม้จริงนะตรงนี้ไหม้จริงนะ โดนโดนไฟเปล่าโดนไฟลวกเปล่าน้ำร้อน
โดนหมดเสือทอง
เออนั่นแหละตรงนั้นน่ะไหม้จริง
โทรออกได้ไหมล่ะ
อะไรนะ
โทรให้หายาได้ไหมถ้าเป็นนี่จริง อ่ะ
ร้านขายยา
เปล่าไม่เป็นไรโทรหาน้องอ่ะ
น้องน้องสมจิตเหรอ
อืม โทรกดออกอ่ะเจ้าก็พูดเบาๆว่าเจ้ากลัวเจ้าไม่ต้องถามค่อยเขาจะไปกินข้าวต่อได้หรือเปล่าไหนล่ะสี่สิบบาทวันนี้เดี๋ยวนี้ก็ซื้อออกกลางให้ กูรอแฟนกูลงมานะกูลั่นออกให้พวกเขานอนนะ
ไม่ให้รอแฟนคนไหนอ่ะ
พี่หมูไง
เหรอ
ร้อยสี่สิบสี่ค่อยอ่ะ
โอ้แฟนเยอะเว้ย
เจ้าบ่มีงานสารพัดเรียกพูดบัวซั่ว มานั่งมันจะไปเรียนใหม่โลดนั้นมาไม่ได้เพราะว่ามันสองร้อยยี่สิบสองห้าเนี่ยทีนี้ ใบร้อยเนี่ยก็ซื้อออกสามร้อยซื้อร้อยหนึ่งประมาณห้าสิบบาทอืม
นะ
นี่เจ้ามาตั้งแต่ปีใหม่มันปีใหม่ที่ไหนไม่ใช่ปีใหม่นี่มิถุนาแล้ว
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ก็ไม่รู้เรื่องอ่ะดิก็ไม่ต้องมาอยากได้อยากให้ค่อยดิ
เออโอ้ขยันไว้สมจิตไหม
เอาไปซื้อเองไม่ได้หมด งานการไม่ทำใช่ไหม
โอ้พื้นนี่ พื้นนี่เลี่ยมเชี่ยมเลยนะโอ้สมจิต
แล้วไปก็สิมาเดือนหน้าไง
เออ
แล้วลูกนิมิตอะไรไม่พาไปเที่ยวอ่ะไง
ลูกนิมิตอะไรเขาหมดไปแล้ว
เจ้าตัวเจ้าไม่ได้ไปอีหลีก็รู้จักอยู่
งานปิดทองนะ
เออ
ปิดทองหมดไปตั้งนานแล้ว ปิดทองเนี่ยตอนนี้
ปิดทองน่ะนัดค่อยไปเที่ยวปิดทองวันนี้วันที่อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่หน้ามันเกิดแล้ว แต่โทรไม่ได้ก็ยังไม่เป็นอย่ายุ่งเลยคนนี้น่ะโลกไปลง
<laughs>
เกลียดเขาเลยบอก เกลียดจะปลูกว่าสื่อออกเยอะ ไม่ว่า
เออ
ลูกนิมิตนี่วันนั้นมีมะขามหวานมาอร่อยนะ
อร่อยไหม
ของเจ้าหรือเปล่าก็จำได้อยู่
ของแม่แม่อามซื้อซื้อให้ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วทีนี้โฟมน่ะมันจะได้ไหมล่ะถ้าเงินยี่สี่สิบบาทซื้อกับเปียกเปียกกับไปซื้อให้ได้แต่นี่เจ้า ให้สี่สิบบาทเขาไว้กินข้าว
อ๋อ
มันเผ็ดไหมเผ็ดก็จะไปกินต่อได้ไหมกินซื้อน้ำมาเนี่ย
เหรอ
อืม
รู้ตายไหมสมจิตนี่ขยันนะกวาดบ้านถูบ้าน
เออสมจิตขยันเนี่ย
ให้หมอให้หมอปลา
ไม่ว่า
หน้าหน้าบ้านหน้าบ้านเลยเลี่ยมเชี่ยมเลยนะ
ทำไมให้น้อยจัง ทำงาน
โอ้สมจิตเป็นคนดูแลนะเนี่ย
ดูป้ายซะก่อนป้ายมันนี่จะอยู่ได้ไหมคนทำแบบ
ตอนมาถึงเนี่ยเขาก็เขาก็นั่ง
เอาคนที่บ้าน
ให้ให้ป้าสมจิตตัว
โทรออกให้ลั่นให้คนนอนแต่ว่าไม่อยากให้มันมาหรอก
เขาก็นั่ง ไอ้ถูบ้านแล้วก็กวาดบ้านอยู่เนี่ยโอ้โห
อ่ะถูบ้านที่บ้านสมจิตบ้านสมจิตตัวนะ
เนาะ จิ๊บสวย พี่มาลิ สักร้อยไม่ได้อย่างเงี้ย ไม่เห็นมี เอาปากกามาเขียนไว้มาปมอะไร
ดูบว
เดินไปเอาไปปิดประตูรถมันเสียหาย
โอ้จะเขียนหวยให้ใช่ไหม
เขียนไปร้อย
<laughs> แหม
ไม่ใช่พี่อาทิตย์หน้านี่วันที่อันนี้วันที่อะไรไม่รู้วันที่บอกว่าที่จะเอาวันที่พศ เอา
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าหนึ่งสองสามสี่
เจ้าก็เอาสมุด
อีกเนี้ยเท่านี้มาเจ็ดวัน
ไม่ได้ไปเอาสมุดโน้ตมาค่อยบอกเอาเงินแต่ว่าค่อยจะเอาสี่สิบห้าสิบเองแล้วค่อยก็เดินหนีไป
เออ เออ
สมุดมาว่าจะสั่งของซื้ออะไรมั่งแล้วก็ถามมาเอาอะไรมั่งค่อยก็บริสั่งเที่ยง
โอ้สมุดให้เขาจดสมุด
อ๋อ
แล้วแบบนี้
ให้เขาจด
สมุดให้จดใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวไปเอาก่อน
พี่ก็บริให้นะ
จดเลยนะ
แต่ โอ้ซื้อมากระดาษเฉยๆจะจับถือว่ากระดาษเอาเงินเสียซะหน่อยเป็นพันนะ
เออ
ค่อยโตแล้ว
น้องอิ๋วมีหลายอัน ลองได้สวยป่ะ
น้องอิงอยากไปโรงเรียนจริงๆไง
เออมันต้องเอายางมัดเออตะกิบเนี่ย มีเยอะวิ
ตัวออกให้ข้าเจ้านอน
โอ้โหสวยแวบเลย
อยากรู้ไหมวันที่อะไรไม่รู้
ชอบไหมชอบไหม
แบ่งแบ่งคนละอันกับน้องอิ๋วใช่ไหม
ชอบไหมล่ะเดี๋ยวแม่น้องอาร์มซื้อมาให้เอาไหมตะกิบเอาไหม
ไหน
สวยนั้นเลยที่งานตลาดนัดอ่ะ
ไม่ได้เวลาโฟมไม่ซื้อไม่ต้องเอามาซื้อแล้วจะคืนน้องอิ๋ว
โอ้โหก็สมจิตบอกว่าไม่เอาเราก็รู้ว่าไม่
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
เอาแล้วเราว่า
เอา จะซื้อมาอยู่เมื่อกี้ก็แวะเซเว่น
ไปซื้อให้แป๊บนึงได้ไหมโฟมพรหลอดยนเล็กๆอ่ะ
อืม เออน่ะ
เนี่ยแล้วก็พอซื้อเออ
เดี๋ยวแม่น้องอาร์มก็ใช้เหมือนกันโฟมพรน่ะ
สามสิบแปด
อืม จะมาอีกทีก็นู่นแหละวันที่ห้านู่นมั้ง ที่สี่ที่ห้าเนี่ยซื้อมาให้นะ อืม
ห้าไหน
ที่จะถึงเนี่ย
วันนี้วันที่อะไร
ยี่สิบเจ็ดป่ะ
ถูกหวยก่อน
ยี่สิบเจ็ดโอ้ย